สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้ลูกตาลมาเล่น Pick a card ตอบคำถามที่ฝากกันไว้นะคะว่าเขายังอยากไปต่อกับเราไหมค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือกองที่สาม ตั้งสมาธิและเลือกมาหนึ่งกองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Three of Pentacles ค่ะ Queen of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Two of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขายังไปต่อกันได้ค่ะ เขายังมีความมั่นคงในความรักนะคะ Two of Wands ขึ้นมาเนี่ย ตาลมองว่าเขามองไปถึงอนาคตไกลๆนะคะ สิ่งสำคัญค่ะ คือเขาเองอาจจะ concern เรื่องของการเงินเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ความหวานมันอาจจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ยังอยากไปต่อกับคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ The Empress Page of Cup และอีกใบค่ะเป็น The Emperor ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เขายังมีคุณคนเดียวนะ เขายังรักแล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปต่อกับคุณได้นะคะ สิ่งสำคัญค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคือการที่เติบโตกันไปในอนาคตนะคะ บางคนน่ะเขาอาจจะคิดถึงการเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอะค่ะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ ปรับจูนทัศนคติเติบโตเป็นผู้ใหญ่ร่วมไปด้วยกันนะคะ ไปต่อกันได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ Two of Pentacles ขึ้นมาค่ะ King of Pentacles Five of Cup และอีกใบหนึ่งนะคะ Relaxing ค่ะ ลูกตาลมองว่าค่ะ เขายังอยากไปออกกับคุณไหมอ่ะ Two of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยยังเป็นภาวะลังเลสงสัยนะคะ แต่ King of Pentacles ขึ้นมาด้วยเนี่ย แต่มองว่าในระยะยาวค่ะ เขาจะเลือกคุณนะคะ ตอนนี้เขาเองอาจจะยังลังเลอยู่ว่าจะไปต่อกับคุณดีหรือเปล่า แต่ถ้าคุณนะคะมีความมั่นคงมากพอนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปต่อกันได้ค่ะ ตัวของ Five of Cup ขึ้นมาเนี่ยต้องบ่งบอกนิดนึงนะคะว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในภาวะแห่งความเศร้าหรือความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ หรือมีความดราม่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ relaxing ค่ะ บอกบอกให้คุณนะคะ relax นะคะ ปล่อยตัวสบายๆค่ะ เวลาบางครั้งคุณอาจจะคิดมากหรือดราม่ามากเกินไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม โอกาสที่เขาจะยังเลือกคุณเนี่ยมันมีนะคะ แต่ถ้าคุณดราม่ามากเกินไปค่ะ เขาอาจจะไม่เลือกคุณก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันนะคะ กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ